สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้กับผมอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับได้มาดูนะครับมาเรียนรู้กับพระกรุณาดูลนะครับ เป็นพระกรุณาดูลเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ตัดเดี่ยวนะครับ ตัดเดี่ยวกรุปีสองสองนะครับ ก็คือ พระกรุณาดูลนะครับ ที่ผมอยากเอามาให้กับท่านผู้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยได้ชมกันนี่ก็คือวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูว่าพระกรุณาดูล จุดที่น่ากลัวนะครับ จุดที่น่ากลัวเนี่ยคือจุดไหน ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าพระตัดเดี่ยวเนี่ยอันนี้คือตัดเดี่ยวนะครับ ตัดเดี่ยว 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 อันนี้สององค์นี้คือตัดคู่นะครับ เป็นเป็นมีสององค์นะครับ ผมยังไม่ได้ตัดนะครับ คือวันนี้ที่อยากนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยก็คือการดูให้เป็นนะครับว่าพระองค์นี้มีการอุดการซ่อม แตกหักมาหรือเปล่า มีการแกะมาหรือเปล่า อันนี้มีประโยชน์มากผมว่าสำหรับคนที่เริ่มเข้ามาอยากสะสมพระกรุณาดูลนะครับ เริ่ม เริ่มจาก พระชิ้นเล็กๆ ราคาไม่แพงก็คือตัดเดี่ยวนะครับ ก็คือสมมติองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่คือเป็นพระนั่งบัวนะครับ พระนั่งบัวตอนนั้นผมเช่าบูชามาน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ กุสองสองนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเป็นสภาพหินนะครับ เป็นหินนะครับ มีคราบขาวติดอยู่นะครับ ด้านข้างนี่ เลี่ยมไว้นะครับ ก็เป็นหินอยู่ครับ แต่ไม่ใช่ เนื้อมะขามเปียกเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นปกจิ๋วนะครับ อันนี้ปกจิ๋วนะครับ ตอนนั้นผมเช่ามานะครับ เช่ามา สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ น่าจะประมาณ หก ปีที่แล้วก็ประมาณปี ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ อันนี้คือประมาณนะครับ ประมาณ อันนี้นั่งบัวนะครับ นั่งบัวนะครับ อันนี้ราคาเอาให้ท่านฟังได้ รับทราบเลยว่าผมเช่ามา ตอนนั้นน่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับ นั่งบัวตรงนี้นะครับ เป็นกุสองสองนะครับ ไม่ใช่กุห้าห้า บางคนมองว่าเป็นกุสี่เก้าหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ดูดูลักษณะของ หินนะครับ เป็นหินลูกรังนะครับ หินศิลาแรงลูกรังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือกุสองสองนะครับ นั่งบัวสวยงามครับ เหมาะสำหรับท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะครับ ชอบเอาไป เลี่ยมให้กับ แฟนนะครับ หรือลูกนะครับ อันนี้เป็นปกจิ๋วครับ ปกจิ๋วเนื้อมะขามเปียกครับ นี่ครับ เหมือนมะขามเปียกเนื้ออย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนปกจิ๋วมีเหมือนนาคปกอยู่บน ศีรษะของท่านนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ ด้านข้างอย่างนี้นะครับ องค์นี้นะครับ สวยๆนะแต่ยังยังพลาดตรงนี้นะครับตอนผมไปตัดนะครับช่างตัดไม่ ไม่ไอ ชำนาญแตกเลยครับแตกบินออกมาแต่ไม่เป็นไรครับยังไม่โดนองค์พระนะครับ ยังไม่โดนองค์พระ มาดูตรงนี้ครับอันนี้ก็คือ นั่งบัวอ่าไม่ใช่นั่งบัวเป็นปกจิ๋วนะครับปกจิ๋วนะครับปกจิ๋ว นี่ครับ อ่าเนื้อมะขามเปียกนะครับ อันนี้เป็น พระ นะครับพระแกะอ่าบอกเลยว่าเป็นพระแกะ คำว่าพระแกะคือเอาเนื้อของพระกรุนาดูนปีสองสองนี่แหละครับเนื้อมะขามเปียกมาแกะนะครับเป็นรูปพระนะครับสิ่งที่ผมต้องการนำเสนอท่านผู้ฟังวันนี้คือ อยากให้ดูให้เป็นว่าพระองค์ไหนเป็นสภาพเดิม พระองค์ไหนเป็นสภาพแกะพระองค์ไหนเป็น มีการแต่งมีการต่อเติมจากพระหักนะครับ มีการต่อเติมจากพระหักนะครับ ท่านผู้ฟังครับอันนี้คือพระเดิมๆนะอ่ะ ผมเอาออกก่อนอ่ะเอาสององค์นี้ออกทที่อยู่ต่อหน้าท่าน หน้าท่านผู้ชมนะครับก็คือพระเดิมๆเดิมๆเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูความเดิมๆครับเป็นยังไงนะครับแล้วทำไมผมถึงเอาสององค์นั้นออกไปนะครับ คือเดิมๆนะอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลย นะครับไม่มีการแต่งพระ ไม่มีการแต่งก็คือออกจากแผงใหญ่ๆเท่ากับฝ่ามือตัดแบ่งนะครับอันนี้เป็นเดิมๆครับ เห็นไหมครับ ด้านข้าง ไม่มีการสะกิดแต่งนะครับ ระวังที่บอกให้ระวังก็คือถ้าเมื่อมีการสะกิดแต่งพระเพื่ออยากให้พระสวยราคาจะอัพสูงขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ของพระนะครับก็มีความรู้เป็นภูมิไว้ครับมีความรู้เป็นภูมิไว้ก็ดีนะครับอันนี้ อันนี้คือเอา เนื้อนะครับเนื้อของพระกรุนาดูนนะครับเนื้อแท้ๆมาแกะเป็นรูปพระเห็นไหมครับจะแตกต่างกันนะครับเอาแตกต่างกัน ดูดูตรงนี้ฮะ นี่ครับ เอาองค์นี้มาประกอบด้วยก็ได้นะครับ ความ อ่าอันนี้คือมีความ ตื้นนะครับตื้นอยู่นะครับตื้นช่องแขนนะครับอองค์ศีรษะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเป็นพระแกะก็จะแกะให้สวย นะครับสวยเห็นไหมครับเป็นวงแขนตั้งนะครับแล้วก็มีเหมือนอ่าเป็นเศียรพญานาคล้อมรอบอย่างเงี้ยอันนี้คือพระแกะองค์นี้คือพระแกะครับท่านผู้ชมตัวนี้คือของแท้เดิมๆนะครับของแท้เดิมๆแล้วการดูฝากไว้นะครับฝากไว้ สิ่งที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งคือ การที่นะครับการที่เอาพระมาแต่งบางครั้งแต่งคาบกรุ นะครับแต่งคาบกรุนะครับองค์นี้ มีผมมองว่ามีการซ่อมด้วยอ่ะนี่เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาตินะถ้าเราดูตรงนี้มันยังไม่สะท้อนแสงนะแต่พอผมพลิกไปปุ๊บเห็นไหมครับแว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 บอ่าเหมือนมีการแต่งนะครับมีการแต่งพระเหมือน เหมือนแถวๆนี้มีการหักอ่าเห็นไหมครับแถวๆนี้มีการหัก แล้วเขาเอาพระมาต่อเห็นไหมครับเนี่ยเหมือนเหมือนมีรอยร้าวแตกหักนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วเราดูด้านหลังครับเนื้อเนี่ยอันตรายมากใครดูไม่เป็นเนี่ยตกเลยนะฮะ คือเนื้อไม่ smooth ไม่ไปทางเดียวกันอ่ะมาอ่ะดูโซนนี้ดูดูดูโซนนี้ครับ แล้วก็ดูโซนขึ้นไปแล้วตรงกลางเหมือนแบบ เหมือนมีการรอยปะใช่ครับตรงนี้ผมมองว่าเป็นรอยปะ นะครับเห็นไหมครับแต่งได้นะฮะตรงนี้ครับ แตกหัก เนี่ยท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ ระวังดีๆซื้อพระกรุนาดูนนะครับ การแต่งเนี่ยผมมองพระแตกหัก นะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาแต่งคาบเอานะดูคาบให้เป็นนะครับดูภาพ ดูคาบให้เป็นนะครับ ซื้อกับ คนที่ชำนาญการหรือคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะแล้วก็มีเครดิตเชื่อถือได้นะครับนี่คือแนะนำการซื้อพระกรุนาดูนหรือเช่าบูชานะครับถ้าไปซื้อกับคนที่ มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับก็จะสูญเงินนะครับเราจะสูญเงินเยอะแล้วก็ จะได้พระไม่สวยนะครับไม่โดนใจนะครับมาบูชานะครับจะเสียความรู้สึกกันวันนี้เอาผมเอาเทคนิคตัวนี้มันให้ดูเลยครับถือว่าเป็นจุด จุดดูแบบ สุดๆนะครับคือบางคนอ่ะ ไปเช่าพระเนี่ย เขาจะชอบเลี่ยมกรอบ เลี่ยมทอง เลี่ยมทองปิดไว้ ปิดไว้เห็นแต่หน้าหลัง ตรงด้านข้างเราไม่เห็นนะครับด้านข้างเราไม่เห็น บางครั้งเนี่ย คือ ความน่าน่ากลัวนะครับสิ่งน่ากลัวคืออะไรรู้ไหม ในวงการคือมีการตัด แต่งเนื้อ คือด้านหน้าเนี่ยมองให้เห็นเป็นเนื้อเนื้อมะขามเปียก ด้านหลังเป็นมะขามเปียกแต่ตรงกลางไม่ใช่มะขามเปียกแต่เป็นแบบ อ่าเป็นธรรมดาเป็นหินธรรมดาแบบนี้นะครับอันนี้ก็น่ากลัวนะครับคือบางครั้งเขาเลี่ยมใส่ทองใช่ไหมล่ะเลี่ยมใส่ทองเราจะเห็นด้านหน้ากับด้านหลังโอ้โหเป็นเนื้อมะขามเปียกนะครับ สุดท้ายพอเราแกะทองออก เหมือนเป็นขนมชั้นนะครับมีมะขามเปียกด้านหน้านะครับตรงกลางเนี่ยเป็นเนื้อแบบแบบนี้นะเนื้อแบบนี้ แต่งเอาก็มีนะครับแต่งเอาก็มีคือ ท่านผู้ชมครับคือสององค์นี้ กุสองสองเหมือนกัน แต่เนื้อคนละเนื้อราคาแตกต่างกันนะครับ ราคาแตกต่างกัน ที่เขาทำคือต้องการอยากให้เห็น ลักษณะของเนื้อที่ที่ดูเหมือนแบบแบบเนี้ยจนราคาเช่าหาสูงมากนะครับ นี่ครับ อันนี้คืออยู่ในกรอบนะครับ ในกรอบ ถ้าเราส่องนี่จะเป็นเม็ดหินเลยนะครับ ละเอียดมากนะ นี่คือด้านข้างเห็นนิดนึงนะ ด้านหน้าจะเห็นเหมือนแบบ องค์พระนะ เป็นบัวนะครับ เป็นองค์นั่งสมาธิ เป็นรูป พระนะครับ อันนี้ เป็นปกจิ๋วนะครับ ปกจิ๋ว อันนี้คือสิ่งที่น่าน่ากลัวนะครับ ก็คือการกระเทาะพระด้วย ก็คือแบบ กระเทาะให้เห็นคมชัดอย่างเงี้ยนะครับ จากบางครั้งเบอร์เบอร์อ่ะองค์นี้เบอร์เบอร์นะ เบอร์เบอร์นะ อาจบางครั้งอาจจะเอาเข็มมากิ้มกระเทาะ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 เพื่อจะให้คมชัดนะครับ เพื่อจะให้คมชัดอย่างเงี้ย ก็มีนะครับ แต่องค์นี้เป็นเป็นเดิมๆนะครับ เดิมๆจากกุนะครับ ไม่มีการเอาเข็ม จิ้มกระเทาะเนาะอืมอันนี้คือฝากให้ท่านผู้ฟังได้เป็นองค์ความรู้มีภูมิในการดูนะครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งครับ พูดไม่ค่อยเก่ง อาจจะพูดติดๆขัดๆนะต้องขออภัยท่านผู้ฟังนะครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ คนทางอื่นต่างจังหวัดเนี่ย จะแบบอยากได้พระกูนาดูน ถ้าเป็นพระนาคปกนะ เป็นปกใหญ่ก็ราคา สอง สาม ล้าน สี่ ล้าน ห้า ล้านก็ว่ากันไป นะ ปกเดียวเล็กลงมาก็เป็นหลักล้านหลักแสนนะครับ สวยๆราคาสูง ถ้าบางคนชอบเฮ้ยเอาแบบตัดเดียวเล็กๆ องค์ละพัน สองพัน สามพัน หรือองค์ละหลักร้อยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ก็มีให้บูชานะครับ ก็อยากอยากให้เห็นแบบนี้เหมือนกัน บางคนเห็นเฮ้ยพระสวยราคาถูก บางครั้งอาจจะโดนยัดไส้นะครับ อาจจะเป็นพระแกะก็ได้นะครับ พระแกะ หรืออาจจะเป็น พระที่แตกหักแล้วก็มีการซ่อมนะครับ พระที่มีการซ่อมรอยดูดีๆนะครับ รอยนะครับ ความสมูทของของเนื้ออ่ะ บางครั้งมาส่องดูพระ เอ้ย ผมชัดเจนเลย เจอแสงไฟนะครับ เช่าหากับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความเป็นมาตรฐาน อันนี้คือแนะนำเลยนะครับ ถ้ากับโนเนมเนี่ย ก็ ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ คือมิจฉาชีพก็มีทุกรูปแบบนะครับ ส่วนพระกรุณาดูลที่เป็นแบบเม็ดมีเม็ดแร่ มีเขียวๆ มีอะไรอย่างนั้นอ่ะ ผมไม่แนะนำนะครับ ไม่เอานะครับ ของเก๊นะครับ ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พระกรุณาดูลแท้ พระกรุณาดูลแท้ต้องเป็นเนื้อหินดินเผานะครับ อายุผ่านมาแล้ว หนึ่งพันสามร้อย ปีถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี จะแกร่งเหมือนหินนะครับ สรุปนะครับ สรุปก็คือในเรื่องของวันนี้ขอฝากในเรื่องของพระแท้ นะครับ ปกจิ๋ว อ่ะ อันนี้ดังบัวก็มีเนาะ พระแท้ สภาพเดิมคือ หก องค์นี้นะครับ หก องค์นี้ บางองค์สวยๆมีหน้ามีตา ปกจิ๋วนะครับ แค่องค์เดียวนะ หรือ หรือ ปัทภามณฑลนะครับ องค์เดียวสวยๆหลักแสนก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าตัดเดียวราคาหลักพันเท่านี้ ไม่ใช่ หลักหมื่นก็มีหลักแสนก็มี องค์เดียว ขอแค่สวยโดนใจ ถูกใจมีคนเช่าซื้อครับ นะ องค์นี้ ไม่เดิมแล้วนะครับโดนซ่อมมานะครับเป็นการต่อนะครับองค์นี้พระแกะ นะครับคมชัดเลยนะครับบางคนบอกว่าสวยๆโดยเอาเนื้อแท้มาแกะนะครับต้องระมัดระวังฝากไว้นะครับฝากไว้เรื่องพวกนี้มีการจิ้มกระเทาะอันนี้ก็ระมัดระวังสิ่งที่ทำไปก็เพื่ออยากได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับหลอกตาสบตาหลอกตาเราได้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ กำลังหัดสะสม บูชาพระเครื่องนะครับกรุนาดูนของจังหวัดมหาสารคามนะครับกรุนาดูนมี แต่กุปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สี่สิบเก้า แล้วก็ กุห้าห้านะครับกุที่นิยมคือกุ สองสองเป็นสภาพหินดินเผานะครับเม็ดหินเลยนะครับที่ผมเอาเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสามองค์นี้นะครับก็คือ ปีสองสองนิยมกันอ่ะแปดองค์เลยนะครับแต่องค์องค์นี้ก็คือมีการเชื่อมติดกันโดยกาวนะครับองค์นี้เป็นการแกะจากเนื้อแท้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับที่รับชมนะครับแล้วก็ติดตามนะครับ ส่วนท่านใดนะครับยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวกับผมเองอาจารย์เบสคนเล่าเรื่องนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการหาคอนเทนต์เนื้อหาดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับชมกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ